สวัสดีครับมาพบกับผมชัยชาญก้าวมงคลนะครับจากช่อง Horajarn Channel อาจารย์พลังบวกร้อยล้านกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีธนูประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ มารับชมกันเลยนะครับว่าชาวธนูจะเป็นอะไรบ้างในเรื่องของตัวตนจิตใจการงานการเงินและความรักนะครับ
เรื่องแรกนะครับของชาวราศีธนูที่จะมาพูดถึงกันก็คือเรื่องของตัวตนวาสนาตัวตนของคุณในช่วงนี้นะครับ ถือว่าคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำที่เจ้าเล่ห์ไหวตัวเร็วนะครับ อันไหนที่มีช่องทาง ที่ตัวเองสามารถกอบโกยได้นะครับ จะไวเป็นพิเศษนะครับ เรียกได้ว่ามีของนะครับ เป็นคนมีของมีของดีประจำตัวนะครับ พื้นฐานในการเก็บรายละเอียดการทำงาน ทำได้ดีมากๆนะครับ แถมมักจะไวกว่าคู่แข่งหนึ่งก้าวเสมอ เรื่องต่อไปคือเรื่องของภาวะจิตใจของชาวราศีธนูในช่วงนี้นั้นนะครับ ถือว่ามีเสน่ห์นะครับ ใครเห็นใครก็รักนะครับ และมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่มแบบขุนแผนนะครับ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้นะครับ สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือความโลภความไม่รู้จักพอนะครับ อาจจะสร้างปัญหาภายหลังได้นะครับ แต่ข้อดีก็มีมากเหลือเกินนะครับ ก็คือ เห็นอกเห็นใจคนอื่นเข้าใจคนอื่นได้ดีนั่นเองนะครับ มาดูเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของมุมการเงินสำหรับชาวราศีธนูเงินสดในมือ ถือว่าใช้จ่ายเงินแบบมือเติบเกินไปนะครับ ไปกับหลายหลายส่วนระวังจะเกิดคดีความ การชักดาบเบี้ยว นะครับ ฉะนั้นต้องระวังการใช้เงินให้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับ เรื่องของเงินหมุนระยะสั้นๆเนี่ย ระวังทรงกับซุดนะครับ การแข่งขันทางการค้าเนี่ย ถือว่าเดือดมากๆนะครับ ก็คงต้องพยายามนะครับ ประคับประคองให้ดีที่สุด เท่าที่จะทำได้นะครับ อาจจะดีบ้างแย่บ้างนะครับ โดยรวมๆก็พอถูไถ่ไปได้นั่นเอง เรื่องต่อไปก็คือเรื่องของเงินหมุนระยะยาวๆเนี่ย ถือว่านะครับเน้นตัวใหญ่ๆ ความน่าเชื่อถือสูงๆเนี่ย นะครับ และให้รายละเอียดได้โปร่งใสชัดเจนนะครับ ยิ่งมีธุรกิจในเครือเยอะนะครับ และหลากหลายจะยิ่งน่าสนใจในการลงทุนนะครับ บวกกับความละเอียดรอบคอบในการลงทุนเนี่ย ถือว่าช่วยได้นะครับ เป็นพื้นฐานที่ดีนะครับ รู้ทันเล่กลเม็ดต่างๆได้ดีนะครับ จึงทำให้นะครับ สามารถที่จะ ทำกำไรได้ดีจากการลงทุนระยะยาวๆนั่นเองนะครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือเรื่องของการงานสำหรับชาวราศีธนูในช่วงนี้นั้นนะครับ ถือว่าเน้นการทำงานจากปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอนะครับ แล้วนำมาเป็นงานนะครับ โดยผ่านการวิเคราะห์ใน หลายๆ กลุ่มนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ หาตัวที่มีศักยภาพพอนะครับ มาเป็นทำงานเป็นงานอดิเรกนะครับ หรืองานเสริมก็ได้นะครับ อีกอย่างนะครับ ภาพรวมนะครับ ถือว่าประคองตัวได้ในหลายๆส่วนนะครับ เรียกงานมันไปได้นะครับ เอ่อ ให้เสียหายน้อยที่สุดนะครับ ทำทุกอย่างให้เงินไม่ช็อตนะครับ ศึกษาทุกช่องทางนะครับ ที่ยังมีความเสถียรภาพไว้ให้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ทั้งนะครับใช้เสน่ห์นะครับ ส่วนตัวรูปร่างหน้าตาในการหาเงินหาทองได้ดีมากๆนะครับ ใครๆก็อยากเข้าใกล้นั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงนะครับเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ถือว่าเป็นจุดเด่นของชาวธนูเลยก็ว่าได้ ความรักของชาวธนูในช่วงนี้ถือว่าเป็นดวงขุนแผนเรียกพี่เลยนะครับ หากความรักร้าวเมื่อไหร่และไม่เข้าใจกันเนี่ยใช้วาทศิลป์นะครับ ก็จะช่วยพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ทันทีนะครับ take care เก่งมาก สับรางเก่งมากๆอีกด้วย เรียกได้ว่าชาวธนูนะครับ มี sense ในการสานสัมพันธ์ ด้านความรักได้เก่งมากๆนะครับ รู้ว่าจะเริ่มอย่างไรใช้ไม้ไหน ให้มันได้งานให้เขาประทับใจให้เธอประทับใจในตัวเรานะครับ ความที่ชาวธนูในช่วงนี้นั้นนะครับ มากรักหลายใจตีเป็นระดับ สองร้อยถึงสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าได้นะครับ แถมเซ็กจัดอีกต่างหากนะครับ โอกาสที่จะทำผิดศีลธรรมชิงสุกก่อนห่ามจึงมีสูงมากๆนะครับ ระวังไว้ด้วยนะครับ รวมถึงนะครับมีโชคทางการเงินจากคนรักจากแฟนอีกด้วย จบแล้วนะครับสำหรับชาวธนูในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กับช่อง Horajarn Channel เป็นกำลังใจให้ผมและ Horajarn Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ